มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้ก็อากาศสดใส สว่างจ้า มีแสงแดดมาแล้ว มีแสงแดดมา สองวันสามวันแล้ว น้ำก็คงจะลด นะ ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง นะไม่มีน้ำใช้ ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับ พวกเรา ทุกปีทุกปีนะ เพราะว่าเราต้องอาศัยธรรมชาติ อาศัยน้ำจากธรรมชาติ ต้องพึ่งพาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติเราถึงจะอยู่รอด ปลอดภัยนะน้ำท่วมเราก็อยู่ได้ น้ำแล้งเราก็อยู่ได้ ไม่มีน้ำเราก็อยู่ได้นะ แต่ทำอย่างไรล่ะ ถึงจะปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้ จิ้งจกนะมันอยู่ตามธรรมชาติ อยู่กับสีขาวมันก็ปรับตัวเป็นสีขาว อยู่กับสีเขียวมันก็ทำตัวเหมือนสีเขียว เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มีจิ้งจกอยู่หรือเปล่า พอไปดูใกล้ๆ อ้าว มีจิ้งจก นะ หรือกิ้งก่าอย่างนี้นะมันก็เปลี่ยนสีไปตามธรรมชาติ มนุษย์เรานี่มีสติมีปัญญาดีนะ เราก็จะสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติ เรียกว่าทำตัวให้รอดปลอดภัยได้ เหมือนต่างประเทศนะที่เขามีเกาะ มีเกาะมากๆต้องเจออุทกภัยต้องเจอภัยพิบัติต่างๆเป็นประจำ ต่างประเทศเช่นประเทศเวียดนามอย่างนี้นะประเทศเวียดนามหลวงตาเคยไปประเทศเวียดนาม เห็นเขาเอากระสอบทรายมาวางไว้ตามหลังคาบ้านนะกันลม กันลมเวลาวาตภัยมาไม่ให้ลมมันพัดหลังคาบ้าน นะ บางบางบ้านนี่ก็ อ่าอย่างในประเทศญี่ปุ่นบางบ้านนี่ บางบ้านนี่เขา มันเกิดวาตภัยบ่อยเขาก็จะใช้วัสดุที่ไม่แข็งแรงคล้ายๆว่าพัดมาก็พังไปเลยนะเสียสละไปเลยแล้วค่อยสร้างใหม่ นะประเทศญี่ปุ่นประเทศไต้หวันประเทศฟิลิปปินส์หรือหลายๆประเทศที่ อยู่อยู่ในแวดวงของภัยธรรมชาติเขาลำบากกว่าประเทศไทยเราอีกประเทศไทยเราเนี่ยยังเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศที่เหมาะที่สมมีภูมิประเทศดี ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายกำลังประสบภัยต่างๆก็ขอให้สู้ๆมีกำลังใจดี หลวงตาไม่ไหวนะ มันยัง เฉพาะภัยธรรมชาตินี่ยังไม่เท่าไหร่แต่มีพวกมิจฉาชีพนี่แหละแฝงตัวมากับผู้มีจิตอาสามาขโมยข้าวขโมยของ มาสวมสิทธิ์สวมรอยนี่ก็ต้องระมัดระวังเอา ในท่ามกลางคนดีก็มีคนชั่วอยู่ทุกที่ทุกแห่งนั่นแหละ มันก็มีหมดเหมือนกับ คนบางคนนี่ทำตัวเป็นคนดี ทำตัวเป็นคนดี นะขายทองในราคาถูกๆนะ แจกแจกด้วย เรียกว่า ทั้ง ทั้ง แลกทั้งแถมทั้งแจกนะให้ราคาถูกๆนะแล้วก็ทำเป็นคนใจบุญไปช่วยคนนั้นคนนี้ นะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่นานไม่นานคนที่ทำความชั่วนี่ทำทุจริตนี่ไม่นานผลผลกรรมมันปรากฏ คนที่เอาทองไปเนี่ย คนที่เอาทองไปนี่ อ่าก็เรียกว่าเอาไปให้ร้านทองจะไปขายนะเอ้าซื้อมาตั้งเป็นหมื่นสองหมื่น ทำไมให้แค่สองพันเอง โอ้มันไม่ใช่ทองแท้ มันไม่ใช่ทองแท้น้ำหนักมันไม่ถึง นี่นะทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะ ใช่แล้วจ้าใช่แล้วมันไม่ใช่ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันทองน้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าบาทเหลือสลึงเดียว <laughs> คิดดูนะคิดดูสิกำลังข่าวที่กำลังเป็นกระแสทุกวันนี้นี่ นะพวกเราทั้งหลายที่เป็นสุจริตชนก็อย่าทำเป็นทุจริตนะ ทำเป็นทุจริตทำเป็นสิ่งทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนี่ ความชั่ว มันปกปิดไม่มิดหรอก ช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวมาปิดนะมันไม่ได้มันไม่มิด คนที่ทำความชั่วถ้าทำบ่อยๆ ผลมันปรากฏเองมันปรากฏขึ้นมา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เรา พิจารณาตัวเองตักเตือนตัวเองสอนตัวเองบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ใจเรานี่หลงไปทำความชั่วทำบาปทำกรรมต่างๆ ถ้าทำบาปทำกรรมทำความชั่วต่างๆแล้วมันหมักหมมขึ้นนี่นะ มันหมักหมมขึ้นนี่มันก็จะ เรียกว่ากลิ่นมันออกนะกลิ่นมันออก กลิ่นสีเสียงอะไรต่างๆมันออกมันปรากฏเห็นหมดแหละ ก็อยู่ไม่ได้แหละเดือดร้อนนะ เดือดร้อนถ้าทำไม่ดีเนี่ยเดือดร้อนถ้าทำทุจริตเนี่ย คนเราทำไมถึงทำทุจริตก็เพราะว่า กิเลสสามตัวหลักๆนี่แหละที่เป็นเหตุทำให้คนทุจริตที่ให้ทำคนให้คนประพฤติชั่ว โลภะโทสะโมหะนี่แหละท่านทั้งหลาย สามตัวนี้สามตัวนี่แหละโลภโกรธหลงนี่แหละ เป็นกิเลสร้ายที่ทำให้คนเรานี่ประพฤติทุจริตประพฤติชั่วร้าย นะความโลภมันอยากจะได้นะมันอยากจะได้นะเหมือนแม่ค้าขายทองนะที่ทำเป็น ตัวทำตัวเป็นนักบุญนักบุญใจบาป นักบุญใจบาปคือไปหลอกไปลวงเขา ขายทองในราคาถูกๆห้าบาทสองหมื่น สิบบาทสามหมื่นอย่างเนี้ยแถมให้อีกนะซื้อกำไรกำไรข้อมือแถมสร้อยคอให้อีกอย่างเนี้ย เรียกว่า คนคนซื้อก็มีความโลภเหมือนกัน โลภกับโลภมาเจอมาเจอกันมันก็เลยเป็น double โลภเป็นซุปเปอร์โลภเลยทีนี้ นะแม้แต่พระเราก็เหมือนกันนะเห็นในข่าวว่ามีพระด้วย พระนี่จะซื้อทองให้แม่ อยากให้เป็นของขวัญของแม่นะก็ไปซื้อเหมือนกันซื้อตั้งหลายหมื่นด้วยนะโยมก็ใจดีนะแถมสร้อยคอให้อีกโอ้ยส่งไปให้แม่แล้วดีอกดีใจ แต่พอแม่ <coughs> เห็นข่าวที่เขาออกรายการน่ะเอาทองมาเปรียบเทียบดูโอ้มันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยกับเจ้าที่หลอก ต้มตุ๋นนั่นแหละอ่าก็เลยรีบเอามาคืนให้เนี่ยโอ้โหมาคืนเขาให้ราคาแค่ สามพัน เองโอ้โหนี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมก็ไม่อยากอ่า ไม่อยากได้หรอกแต่ว่ามันความโลภเห็นไหมความโลภเพราะความโลภมันเกิดขึ้นในจิตในใจเราเราก็อยากจะได้นะ ทองใครจะไม่อยากได้ล่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันได้มาง่ายๆนะมันไม่มีคุณไม่มีค่าอะไรหรอก ที่เขามาให้ง่ายๆนะอันนั้นไม่มีคุณไม่ไม่มีค่ามันต้องมีเลสไน มันต้องมีเลสมีอะไรมีกลลวงเราอยู่เหมือนคนที่หลอก ต้มตุ๋นทุกวันนี่แหละ ก็มีนะอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆก็มาเล่าให้หลวงตาฟังบอกว่านี่นี่จะมีคนเอาเงินมาให้ตั้งสามสิบล้าน แต่ว่าเขา เขายังเอาเข้ามาไม่ได้นะเขายังเอาเข้ามาในประเทศเราไม่ได้ก็อยากจะให้ช่วยเหลือนะถ้าช่วยเหลือได้นี่ก็จะแบ่งให้สักสิบล้าน ทำยังไงล่ะช่วยเหลือ ช่วยเสียค่าธรรมเนียมนะเพราะว่าจะเอาเงินสักสามแสนไปเสียค่าธรรมเนียม นะเอาเงินสามสิบล้านเนี่ยสามสิบล้านเหรียญนะไม่ใช่ธรรมดานะแลกเป็นเงินไทยก็ไม่รู้เท่าไหร่ล่ะเอาคูณเข้าไปเลขกลมๆเนี่ยเอาสามสิบห้าบาทคูณสามสิบล้านนี่ อ่าคูณเข้าไปเลยเป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ย คนได้ยินได้ฟังก็ตาโตเลยเขาจะให้ตั้งสิบล้านโอ้โหแค่สามแสนนี่ก็ไปบอกญาติพี่น้องจะขายไร่ขายนาให้ได้สามแสนเพื่อจะไปแลกเงินสิบล้าน นะญาติพี่น้องก็ห้ามห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังในที่สุดก็ต้องขายไร่ขายนาโอนเงินไปให้เขามิดจ้อยเลยทีนี้ไม่ได้เลย <laughs> เงินสามแสนตัวเองก็ไม่ได้เงินสิบล้านที่เขาจะให้ก็ไม่ได้นี่แหละเพราะความโลภเป็นเหตุเห็นไหมถ้าเราไม่โลภอย่างเดียวนี่เราก็จะไม่ถูกหลอก ก็จะไม่ถูกหลอกขอเพียงไปเพียงแต่ไม่โลภทำอย่างไรล่ะถึงจะไม่โลภนะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้หนึ่งให้มีสตินะมีสตินะสติเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ความโลภมันเกิดขึ้นในใจเราอย่าให้ความโลภมันเกิดขึ้นในใจเป็นอันขาด ถ้าโลภโมโทสันอยากได้มากๆแล้วล่ะมันเสียเงินเสียทองโลภน้อยก็เสียน้อยโลภมากก็เสียมาก ไม่โลภเลยก็จะไม่เสียเพราะฉะนั้นอย่าโลภนะอย่าโลภอย่าอยากได้เยอะๆให้ยินดีพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราอยู่มันพอจะได้มันถึงจะได้นะถ้ามันไม่พอจะได้มันก็ไม่ได้หรอก สิ่งที่สำคัญอย่างเดียวที่เราจะโลภได้คือโลภบุญนะให้ทำบุญเยอะๆบุญกุศลมันเต็มเปี่ยมแล้วมันก็จะให้ผลของเราเองเพราะฉะนั้นคนที่โลภนะก็จะตกเป็นเหยื่อของคนโลภเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราโลภและเราอยากจะได้ของเขา เราไม่รู้ว่าเขาจะมาหลอกเราเพราะฉะนั้นแก๊ง ต้มตุ๋นทุกวันนี้มันเยอะมันเยอะมากทีเดียวไม่รู้มาในคราบของนักบุญหรือนักอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายให้เรามีสติมีปัญญาพิจารณาดีๆตั้งสติดีๆอย่าตกเป็นเหยื่อของใครเราก็จะรอดปลอดภัยนะให้เรามีสติตลอดเวลาก็จะเป็นเครื่องป้องกันรักษาเราให้เรารอดปลอดภัยจากภัยทั้งหลายทั้งปวงธรรมะสวัสดีเจริญพร